อ้าวเห็นอยู่เว้ยเห็นอยู่ เขาอยู่มื้อนี้เขาอยู่น้ำขึ้นกับเขาอยู่ดอกเบิ่งซ่ง เอ้า <laughs> ปลาหยังสิ นั่นโอ้เรียกบาทแล้วมื้อนี้ขนาดปลาน้อยเดียวได้มันเป็นขนาดเป็นราคาเนาะ170
เดือนหยัง
80 90สวัสดีตอนเช้าๆครับพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับบ่าวตั้มนาเวียงแกอินดี้คือเก่าครับมื้อนี้ น้ำขึ้นจักหน่อยครับสีเย็นๆครับมื้อนี้เนาะ เอามาลุ้นกับบ่าวตั้มเบิ่งเนาะครับเนาะว่ามันสิเป็นจั่งใด มีปูมีปลาอยู่บ่น้ำขึ้นแต่เก่านี่ มันก็อยาก บ่อยากถือครับน้ำขึ้น มันบ่แม่นขึ้นธรรมชาติมันมีการ ปล่อยขอกปล่อยเขื่อนมาน้ำก็ขึ้นนี่นะเที่ยวขึ้นลงๆขึ้นลงๆนี่ครับ นี่ปลาอยู่บ่บุมื้อนี้ น้ำมันเริ่มขึ้นแต่เมื่อวานนี่ครับ น้ำขึ้นอยากแล้วแหล้ว ปลาบ่อยากแล่น อุ้ย คือของแท้เนาะ เอาเลยเฮ้ย แล้วแล้วครับคันน้ำขึ้นเด้อนี่มันเริ่มเตือนแต่เมื่อวานนะมันขึ้น แล้วปลาอยากมีตัว จักมันเป็นหยังผมก็ยังงงอยู่ เอ้า ยังเห็นอยู่ครับตัวแรกแหงมัน ปลาก้อยแซ่บ แต่ว่าสิบ่เห็นจักตัวเฮ้ย ขนาดติ้งมัน เพิ่นบ่อยากถือครับ เอาตัวแรกแข่งมันก็แล้วกันครับลุ้นนำกันเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้สิได้ปานใดน้ำขึ้น แต่ว่ากำลังเห็นตัวหนึ่งครับ ลุ้นกับบ่าวต่ำเบิ่งนำ กันครับ ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง คือเก่าครับ ขอบคุณ ทุกกำลังแรงใจครับ ที่เขามารับชม และคอม เมนต์ ให้กำลังใจเนาะขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเลย เอาลุ้นกันต่อครับ เอาเห็นอยู่เว้ยเห็นอยู่ เขาอยู่มื้อนี้เขาอยู่น้ำขึ้นกับเขาอยู่ดอกเบิ่งซ่ง เอา ปลาก้อยแสบเขาอยู่ครับ ปลาขาวปลาปาก ส่วนหลายช่วงนี้ปลาอันนี้นะครับมันสิวางไข่ แต่ว่าก็สิเบิดได้แหละครับ พวกปลาใหญ่ๆฤดูวางไข่มันสิพวกช่วงน้ำแดงๆนะครับส่วนหลาย อันนี้ ปลาสอดสายพันธุ์ดอก สอดสายพันธุ์ ปลาปาก กับปลาตะเพียน ก็เลยออกมาแซ่บ ปิ้งนี่เยี่ยว คักได้ครับหมอนี่ มาเบิ่งม่วงสีนำกันตัวพ่อแม่พี่น้อง มันสิได้เฮ้ยคือขนาดน้อยอยู่ โอ้เก่งจริงๆเฮ้ย โอ้บ่ได้คุยคือขนาดหน่อยเลย อุ้ย ปลายังไงนี่ ปลาลด ปลาลดปลาหลวด เออ เออ <laughs> ปลายังสิ อ๋อปลานาง อุ้ย อุ้ยกำลังเห็น พ่ออีเมียเอ้ย มันเด้อ อู้ปลานางกำลังเห็นหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาตายให้หมอสีอยู่เด้นี่ ราคาแพงได้บักเนี่ย อึด อ้อย ในการอยู่ได้หมอสี โอ้ยหมูมาบ่เฮ้ย กำลังเห็นปลาเป็นราคา <laughs> ปลาขาวน้อย กำลังเห็นครับสองตัว เอาปลาหน่อยน้ำได้รอบนี่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็นปลานางหันก็โอเคนะครับ มีหมูเพิ่นบ่ ฮั่นยอดหลังเขียว เออ นี่คือยอดหลังเขียว <laughs> คุณนายคนนี้ ปลาปีก <laughs> ปลาปลีกไก่ บ่ถือคือมองหน่อยๆบ่ ของข่อยก็มองสีคือกันได้ นั่นนั่นถืออยู่เฮ้ย นั่น โอ้ แต่การอยู่ดี ปลาปีกไก่ปลาอันนี้ก็ ถืออยู่ขนาดหน่อยเอ้ย โอ้ คันป้าถือมันสิสุดตัวนะเนี่ย <laughs> สุดพอดี อ๋อ ได้การอยู่ สรุปผลงานครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เห็นแต่ปลาม่องแปดครับกับปลาม่อง โอ้ยดีดน้ำกระดอเลย ปลาม่องแปดกับปลาม่องสี่ครับ เห็นปลาเนื้ออ่อนเนาะครับมีปลานาง ปลาปีไก่เขาเอิ้นปลาปีไก่ปลาคิงบานปลาย่อน นี่ครับ โอเคอยู่ครับมื้อนี้ก็ดี ถึงปลาใหญ่ปลาม่อง12บ่ได้ก็ เห็นพวกปลานี่ครับไม่ สุดยอดเลยครับ ราคาแพงนะครับหมอนี่ จังใดก็ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พอได้ครับ เห็นปลาหนังนี่เป็นราคาแล้วครับปลาหนัง ปลาเนื้ออ่อนเนาะ เอา ขอบคุณหลายๆครับที่เขามา รับชม ทีมงานเฮาเนาะ ขอบคุณทุกคนทุกคนครับ ที่เป็นกำลังใจให้บ่าวต่ำเนาะจังใดก็ อยู่ดีมีแห้งสุขุทุกคนครับพ่อแม่พี่น้อง แต่บ่ร้ายมื้อนี้
โอ้เดี๋ยวปะนางเด้อ
กำลังเฮ็ดหน้า
อูเว้ากันเมื่อวานนี่
ได้พอ2ขีดอยู่
โอ้ยได้เอาแล้วเฮ้ย ไปตัดกันหล่ออยู่บ้านก่อนเนาะ
4ขีดเออ
4 ขีด เออลง จะเขาที่แห้งเลย
อันนี้เด้ได้อะไรปลาเนี่ย
แยกปลาปีกไก่น่ะ
ปลารสเด้ปลาอันนี้ได้สะ เอาออกคือกันเหรอ
ใส่
ปลาอันนี้ก็ปลาย่อน
เอาออกเลยมันคนละราคา โอ้ปลาย่อนใส่น้ำกันก็ได้ ปลาขาวคนเด็ดน้อยนี่
ปลาขาวเด้7ขีดเอ้ย หดหลายๆเหงามันสิเน่า <laughs> แต่นั่นก็ยังซุ่มบ่แห้งเลย
เน่าวะ ขาว7 ขีด อันนี้เอาไปเลี้ยงคือบ่ใส่น้ำกันกับปลาขาว
เอา
ตัวนี้ที่จริงมันราคามันนั่นอยู่แต่มันน้อยเดียว จักสิขนาดจะได้ เออขาวไปซะแหละ
เออให้มันเหลือมันทั่ว9ขีดเด้อ
เออ ได้ปลาหลายหลายเลย เบิ่ง
2ขีด
เฮ้ยเอาใส่นี่
มันคนละราคาเนาะ
เออมันคนละราคา แสดงว่าปลาปีกไก่เขาฟังที่สุดนี่
ค่อยสิไปหาเอาหม้องหน่อยลองมาจัดการอยู่
เขาตะพังเลย ไม่ยังขึ้นนะเฮ้ย ก็ได้
ยังบ่ทันได้มีไผมาส่งปลาเจ้าบ่เนี่ย
บ่มีดอก เขาบ่ทันได้นะยังมาล้อลองล้อลองว่าเข้าไปปลาเครื่องตัวหนึ่ง
ไผ
ประกาศที่เมืองลาวว่า
จาก ต้นบักพริกเจ้าบ่นี่ไอ้โลด หลายปานนั้นบ่นำเงินทันได้ออกมาอยู่ <laughs> คือปลา2-3อย่างละ2-3ขีดหนึ่ง
โอ้ยนับเหรียญให้เอ้ยนับเหรียญให้
มันบอกว่ามันหลายปานบอกเงินมันขึ้น
<laughs>
ข้าไปนับเหรียญให้อยู่
เออ โอ้อ๋อ
โอ้
ขอบคุณครับ
ย
ได้จักบาทแล้วมื้อนี้ขนาดปลาน้อยเดียวได้มันเป็นขนาดเป็นราคาเนาะ
เดือนนี้ไหนเดือนนี้ไหน
170
เดือนหยัง เดือน10
80 90 200 210 220ปลาน้อยเดียวหนึ่ง <laughs> ปลาอันขีด2ขีด <laughs> เนี่ยนี่แหละปลาเป็นราคานะ อ้าวมื้อแลงได้การแล้วสิเอาม่วงหน่อยลงก็
เอามองหน่อยลองเบิ่งให้เฮาว่ามันเข้าตะฟัง
เออปลาปีกไก่เนาะ
ขั้นใดแบบนี้น่ะ เฮาก็สิหาซื้อแหให้ผัวไปบ้านอยู่
อ้าว
เอามันเข้าตะฟังไปฟูงอีหลีเด้ตับ
มันเขามันหลายเนาะเอ๋ยเนาะ
โอ้มันเข้าเป็นหมู่เด้
เออ
ป้านี่
แม่นอยู่ดอก กะมื้อนี้ได้บ่หลายพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้แค่ ปลาราคาแล้วครับปลาหนังปลาเนื้ออ่อน ปลาปากก็เห็น2ตัวครับปลาหม้อแปด กะปลาหม้อใหญ่บ่มีเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอ้า จังใดก็ได้เงินรวมเบิดก็มื้อนี้ก็220 บาทครับ ตัวละขีด2ขีด3ขีดนึงได้ครับ มันหักเป็นราคาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยากได้หลายๆอยู่ครับ ผมก็สิลอง หาเอาม่วงหน่อยลงคือ เอื่อยแล้วว่าอยู่ครับเพื่อ มันเขาเป็นฟูงนะครับ ปลาปีไก่ปลาขี้บางพวกนี้ ลงไปเพื่อมันได้นะครับได้เสริมกันอีก ในการนะครับมันเป็นราคาน้อยเดียวนึงเป็นราคา ปลาใหญ่แบบ เป็นโลเดี๋ยวโลละ100กว่าบาท อันนี้โลละ300โลละ200กว่าบ่ครับ เอา จังได้คลิปนี้บ่ต่ำก็ลาไปสำนีกันแล้วกันเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สำบายดี